สถานการณ์เศรษฐกิจขณะนี้ย่ำแย่เอามาก ๆ เยอะเลยที่บ่นว่ามันเลวร้ายกว่าปีพ.ศ. สองห้าสี่ศูนย์ ที่เกิดวิกฤตต้มยำกุ้ง ตอนนั้นคนชั้นบนยอดปิรามิดพัง เพราะกู้เงินจากต่างประเทศ เพื่อหวังอัตราดอกเบี้ยที่ถูก แต่ไม่ได้คิดเลยว่า บ้านเราจะลอยตัวค่าเงินบาทจาก ยี่สิบห้า บาท ลอยไปแตะ หกสิบ บาท หนี้สินที่กู้มาจากต่างประเทศเพิ่มขึ้น ไม่น้อยกว่า สอง เท่าตัว ธุรกิจพังพาบ สถาบันการเงิน เจ๊งระเนระนาด กองทุน ไอ เอ็ม เอฟ เข้ามาอุ้มประเทศไทย กลับมาสู่คำพูดที่ทุกคนคงเคยได้ยินว่า ประวัติศาสตร์ต้องซ้ำรอย มีความหมายว่าอะไรที่เคยเกิดขึ้นแล้ว มันสามารถจะกลับมาเกิดใหม่ได้ อย่างเหตุการณ์การเบี้ยวหนี้การค้ากันมากมาย ในปี สองห้าสี่ศูนย์ ต่อเนื่องไปอีก สามถึงสี่ ปี คนทำธุรกิจที่ประคองธุรกิจไม่ไหว จะคิดวางแผนซื้อสินค้าจากเจ้าหนี้ หวังจะสร้างฟูก หรือหวังจะหาเงินมาแก้ปัญหาก็แล้วแต่ ครั้นได้สินค้ามา จะเอาไปขาย ได้เงินเข้ากระเป๋าตัวเอง แต่จะไม่เอาไปคืนหนี้ทำให้เจ้าหนี้การค้าเจ๊งระนาว เพราะลูกหนี้การค้าเบี้ยว ไม่ยอมจ่ายค่าสินค้า เหตุการณ์แบบนี้อาจกลับมาเกิดอีกก็ได้ ในยามที่เศรษฐกิจมองไม่เห็นฝั่ง ว่าจะฟื้นขึ้นได้เมื่อไหร่ คนที่ทำการค้าขายพึงระวังให้ดี การล้มบนฟูกจะต้องเอาจากเจ้าหนี้การค้าเป็นด่านสุดท้าย เพราะเอาง่ายที่สุด ใช้ความที่เจ้าหนี้ก็ประมาท หลงเชื่อในเครดิตที่ดีของลูกหนี้ที่เป็นคู่ค้า ไม่เคยได้ตรวจสอบสถานะทางการเงินของลูกหนี้ สุดท้ายที่ทำมาหาได้ก็ถูกปล้นเอาไปหมด การทำธุรกิจในยามนี้จึงประมาทไม่ได้เลย การมุ่งรักษาเงินที่มีอยู่ให้ครบ อาจเป็นภารกิจแรกที่ต้องพิจารณาก่อนจะไปหากำไรที่เพิ่มขึ้น เพราะกำไรที่เพิ่มขึ้นมีความเสี่ยงมากเหลือเกิน อาจดึงเงินที่มีอยู่ก่อนหน้า หายไปหมดก็ได้ เวลานี้จึงควรเอาลูกหนี้การค้ามาทบทวนเครดิตทุกราย โดยวิธีการทบทวนเครดิต เพื่อจะกำหนดว่าวงเงินเครดิตค่าสินค้าที่จะให้กับแต่ละราย จะมีปรับปรุงแบบเพิ่มขึ้น หรือตัดลดกับรายใดบ้าง ข้อมูลที่ต้องได้คืองบการเงินของลูกหนี้แต่ละราย จึงต้องให้ฝ่ายการเงิน บัญชี ประสานติดต่อไป เพื่อของงบการเงินของลูกหนี้ทุกราย เอามาวิเคราะห์ว่า หนึ่ง อัตราส่วนทางการเงินที่ปรากฏอยู่ในตัวเลขของงบดุลและงบกำไรขาดทุน เพื่อให้รู้ให้ได้ว่า สภาพคล่องทางการเงินของกิจการลูกหนี้เป็นเช่นไร ยังดีไหม อัตราส่วนหนี้สินต่อส่วนทุนของกิจการย่ำแย่ไหม มีหนี้สินท่วมตัวไหม ความสามารถในการจ่ายหนี้ของลูกหนี้ดีอยู่ไหม มีสัญญาณว่าจ่ายหนี้การค้าไม่ได้ไหม สรุปความว่าการเอางบการเงินมาดูจะทำให้เรารู้ว่า ฐานะการเงินและการประกอบการของกิจการลูกหนี้ดีหรือไม่ดีเช่นไร สอง สืบข้อมูลจากแวดวงการค้าว่ากิจการของลูกหนี้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์เศรษฐกิจที่ไม่ดี มากน้อยเช่นไร เพื่อนำมาประเมินประกอบกับข้อมูลตามข้อ หนึ่ง เพื่อจะได้จินตนาการต่ออนาคตของกิจการลูกหนี้นำไปสู่การกำหนดวงเงินเครดิตใหม่ ที่อาจต้องมีการปรับลดลง โลกแห่งการทำธุรกิจ คนที่ผิดพลาดเสียหายสาเหตุหลักๆ มาจากความไว้เนื้อเชื่อใจ แบบเดียวกันกับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ระวังแต่คนไกลตัวเป็นสำคัญ คนใกล้ตัวระวังน้อย เพราะลูกหลานเราเองรู้จักกันดี จะติดเชื้อได้อย่างไร แต่สุดท้ายจบลงและผิดพลาดกับคนใกล้ตัวทั้งนั้น ปิดท้ายโพสต์นี้ขอทบทวนว่า ถ้าเจ้าหนี้การค้าถูกลูกหนี้การค้าที่เป็นนิติบุคคลเบี้ยวหนี้การค้า ให้ระลึกนึกถึงพรบกำหนดความผิดเกี่ยวกับห้างหุ้นส่วนจดทะเบียน ห้างหุ้นส่วนจำกัด บริษัทจำกัด สมาคม และมูลนิธิ พศ สองสี่เก้าเก้า มาตรา สี่สิบ ความว่า มาตรา สี่สิบ บุคคลใดซึ่งรับผิดชอบในการดำเนินงานของห้างหุ้นส่วนจดทะเบียน ห้างหุ้นส่วนจำกัด หรือบริษัทจำกัด รู้ว่าเจ้าหนี้ของนิติบุคคลดังกล่าว หรือเจ้าหนี้ของบุคคลอื่น ซึ่งจะใช้สิทธิของเจ้าหนี้ของนิติบุคคลดังกล่าว ใช้หรือน่าจะใช้สิทธิเรียกร้องทางศาลให้ชำระหนี้ หนึ่ง ย้ายซ่อน หรือโอนให้แก่ผู้อื่น ซึ่งทรัพย์สินของนิติบุคคลดังกล่าว สอง แกล้งให้นิติบุคคลดังกล่าวเป็นหนี้ที่ไม่เป็นความจริง ถ้าได้กระทำเพื่อมิให้เจ้าหนี้ได้รับชำระหนี้ทั้งหมด หรือแต่บางส่วน ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ มาตรา สี่สิบ มีร่องรอยปรากฏหลักฐานบนงบการเงิน กิจการของลูกหนี้จะผ่องถ่ายทรัพย์สินออกไปจากกิจการ เพื่อให้กิจการเหลือแต่ซาก ซากที่เจ้าหนี้ฟ้องคดีแพ่งแล้วชนะ ก็ยึดอะไรไม่ได้ แล้วก็เล่นงานกรรมการบริษัทลูกหนี้อีกต่างหาก เพราะการซื้อขายกระทำกับบริษัทลูกหนี้ กรรมการไม่ได้ค้ำประกัน ไม่ต้องร่วมรับผิดชอบความเสียหายใดอย่างใด แต่กับคดีอาญาตามมาตรา สี่สิบ กรรมการจะโดนฟ้องเป็นการส่วนตัว และต้องติดคุกชดใช้การกระทำความผิด เมื่อกรรมการบริษัทลูกหนี้ต้องติดคุก จึงขอเจรจาจ่ายหนี้การค้าแบบเต็มๆ เพื่อแลกกับการให้เจ้าหนี้การค้าถอนฟ้องคดีอาญาให้ เจ้าหนี้จึงได้เงินคืน นี่คือความรู้ว่าเรื่องเบี้ยวหนี้การค้าสามารถออกแบบคำฟ้องให้กลายเป็นคดีอาญาได้ หาที่ปรึกษาที่ใช่ แล้วคุณจะชนะ